อัปเดตวันนี้อีกค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเอาไม้กระทุ่งลง
ยายโชคดีเมื่ออยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เห็นไหมคะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ยังไม่หล่นไม่หลุดเลยวันนี้อุณหภูมิติดศูนย์ ถ้าว่าติดบวกเขาจะไหลพลุลงมาเลยค่ะ
สีสันสวยงาม
อันนี้ก็กองฟืนค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อยู่ในถ้ำในกองฟืน
ฤดูกาล
หิมะมันลงมาทับมาถมหมด ขาวโพลนไปหมด
และวัน เวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
ไม้มันยาวเกิน
เข้าป่าเข้าใจ
ไม้มันยาวเกิน <laughs> ดูดิ
ยายเข้าใจไออุ่น
อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้มัน โอ้โห หนา ยาวเป็น แผ่นๆเลยค่ะ โอ้โห มันแข็งฟักเลยค่ะ มันไม่ออกนะคะเนี่ย อันนี้มันแข็งฟักเลยนะคะเนี่ย แท่งยาวมากจากนู่น เนี่ย ใช่หมดเลย
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
แท่ง
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน
ก้อนน้ำแข็งแข็งป๊อกเลยค่ะ
ที่อบอุ่นงดงาม
เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
โอ้ มาแล้ว หลังคาจะหักแล้ว โอ้โห หนาปึ๊กเลย เอาไม่ลง อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย